620อำเภอนาว่า อันดับ 4 611อำเภอปลาปากนะครับ อันดับ 3 นะครับ 604อำเภอเมืองนครพนมนะครับ อันดับ 2 602อำเภอเมืองนครพนมนะครับ อันดับ 3 นะครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลข 601อำเภอเมืองนครพนมครับ ได้เหรียญอันดับที่ 5 ได้แก่นะครับ หมายเลข 620อำเภอนาว่าครับ อันดับ 4 นะครับ หมายเลข 611อำเภอปลาปากครับ อันดับ 3 นะครับ หมายเลข 604อำเภอเมืองนครพนมครับ อันดับ 2 หมายเลข 602อำเภอเมืองนครพนมครับ และรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่หมายเลข 601อำเภอเมืองนครพนมครับ
สุดยอดเลยนะคะ กดไลค์ มีแต่คนเก่งๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะ เก่งทุกทีมเก่งทุกคนนะคะ สุดยอดเลยนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านวัฒนศักดิ์เจียวิริยบุญญารองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมเป็นอย่างสูงค่ะ ที่กรุณาให้เกียรติมอบรางวัล มอบเหรียญรางวัล ให้กับนักกีฬาที่ชนะเลิศในวันนี้ค่ะ
ครับผมและก็ขอบคุณนะครับสถานที่นะครับจาก ท่านผอ.นักเรียนเหลือบุญชูนะครับโรงเรียนชุมชนเทศบาล3พินิจพิทยานุสรณ์นะครับ แล้วก็ ท่านผอ.ทุกโรงเรียนที่ให้ความอนุเคราะห์จัดสถานที่นะครับ จัดซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะครับโรงเรียนเทศบาลทุกแห่งนะครับจากการเทศ